สวัสดีครับผมวันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อบุญจันทร์ครับ ล่าสุดครับพ่อบุญจันทร์แกถูกเลขล่างครับคือเจ็ดแปด งวดนี้ครับพ่อบุญจันทร์แกฝันเห็น ผีครับ ผี มาขอ นอนอยู่บ้านครับ ผีมาขอนอนบ้านมานี่ แต่ว่าไม่ใช่บ้านของพ่อบุญจันทร์นะแต่ว่าเป็นบ้านของอีกหลังนึงแต่ในความฝันคือพ่อบุญจันทร์ก็ตอบว่าคอยให้เจ้านอนบ่ได้ดอก เขามีเจ้าของแล้วเขามีคนอยู่แล้ว คนเต็มบ้านเลยเจ้ามาอยู่บ่ได้ดอก แต่ว่าคนน่ะไม่ใช่ไม่ใช่คนหรอกคือผีน่ะมาคะยั้นคะยอว่าให้ข่อยขอนอนแค่จะคืนนึง ให้ข่อยมาขอนอนแน่จะคืนนึงข่อยสิไปแล้ว นี่คือความฝันนะครับ หลังจากที่ว่าเลขออกแล้วไม่กี่วันพ่อบุญจันทร์ครับเพิ่นมาฝัน ลักษณะแบบนี้แหละ ว่าผีน่ะ มาหาพ่อบุญจันทร์อยู่บ้าน แล้วก็มาบอกว่าข่อยน่ะอยากนอนอยู่บ้านหลังนี้ ซอยไปบอกเจ้าของบ้านว่าให้เอิ้นข่อยไปนอนนำแน่ ซึ่งพ่อบุญจันทร์ก็ปฏิเสธครับเสียงแข็งเลยเลย ว่านอนบ่ได้ดอกว่าซั่นเขามีครอบครัวเขามีคนเขามีอยู่ เขามีบ้านน่ะมีคนอยู่แล้ว บ่ได้ดอกซึ่งเป็นสัมภเวสีผีทั้งในกับหูครับมาขอนอนบ้าน ตอนแรกพ่อบุญจันทร์ก็คิดว่าจะมาขอนอนนอนบ้านบุญพ่อบุญจันทร์ล่ะแต่ไม่ใช่ แต่ว่าเป็นผีผู้ชาย ลักษณะหน้าตาหน้าตาดีเด้แต่ว่ามาขอนอนอยู่บ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนั้นครับมันเป็นเป็นบ้านแบบ ผู้หญิงสินะครับเป็นบ้านผู้หญิงผู้สาวสินะแล้วก็ผู้ชายครับเป็นผีแล้วก็มาขอบอกว่า มาขอไปบอกเพื่อนแน่ๆว่าข่อยอยากนอนอยู่บ้านหลังนี้ พ่อบุญจันทร์กับเที่ยงครับปฏิเสธทุกอย่างแหละแต่ว่าผีตัวนั้นครับก็บอกว่า ก็ข่อยอยากนอนนะลีบอกให้แน่บอกให้แน่บอกให้แน่สินะครับ มาคะยั้นคะยอพ่อบุญจันทร์หลายรอบนะแต่ว่าพ่อบุญจันทร์ก็ไม่ใจแข็งเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านของพ่อบุญจันทร์เราก็เลย สิไปรับปากให้ไปนอนบ่ได้ พ่อบุญจันทร์ก็ไม่รู้จะทำไงครับพ่อบุญจันทร์ แกก็เลยพาผีตัวนั้นครับ พาไปบ้านหลังนั้นครับ พ่อบุญจันทร์ครับแกก็เลยไปถามคนในบ้านว่า สิมีผีมาขออยู่บ้านเจ้านำเจ้าใส่อยู่บ่ พ่อบุญจันทร์เป็นคนที่ปฏิเสธผีทุกคำครับ แต่ พ่อบุญจันทร์พาผีไปบ้านหลังนั้นแล้ว บ้านหลังนั้นครับกลับตอบว่า ก็ให้เขาเขามาอยู่บ้านข่อยที่ล่ะ แปลกบ่ครับ แปลกมากๆพ่อบุญจันทร์ครับไม่รู้ว่าผีตัวนั้นเป็นใคร แต่ว่า ด้วยความเป็นห่วงเนาะว่าย่านเขาไม่ให้นู่นให้นี่ก็เลยบ่ให้เขาไปอยู่ แต่ที่ไหนนะครับพ่อบุญจันทร์พาไปบ้านหลังนั้นบ้านหลังนั้นต้อนรับผีตัวนั้นครับ บ้านหลังนั้นครับ ก็ให้ผีครับเขาไปอยู่นำ บัดพ่อไปอยู่แล้วครับ มีผีอีกตัวหนึ่งครับมาแล้วก็มาบอกว่า จะมาขออยู่บ้านอีกหลังหนึ่งข้างๆกับผีอีกตัวหนึ่ง แต่หลังนี้ครับไม่เกี่ยวกับพ่อบุญจันทร์มาเนี่ย ผีตัวนั้นครับมาขอให้เพื่อนผีครับ ช่วยพูดว่าตัวเขาเองก็อยากไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง สรุปว่า มีผีสองคนครับเข้ามาอยู่ในบ้านสองหลัง พ่อบุญจันทร์ครับแกก็งงมากเลย ซุ่มนี่มันเป็นบ้าอีหยังมันถึงให้ผีมาอยู่นำซึ่งเป็นบ้านใกล้ๆกับบ้านพ่อบุญจันทร์นั่นแหละครับ แกก็เลยงงเนาะ โอ้ย คนดีๆบ่มักไปมักผีว่าซั่น แกก็เลยไม่คิดอะไรมากครับแกก็เลยไปนั่งงงอยู่ในบ้านเนาะมันเป็นบาปมันเป็นหยังล่ะคือพาผีไปอยู่ปะนี่ มันคือบ่กลัวมันคือบ่ย้าน เอ้ยแปลกกะลีว่าซั่นแกก็คิดไปคิดมาครับจนแกสะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นนี่คือไม่ได้กลัวนะคือแกหนหวย ภาษาอีสานเขาจะว่าหนหวยนะหูสึกงุดหงิด งุดหงิดแทน มันเป็นบ่ายหยังคือเอาผีไปอยู่มันงุดมันงุดหงิดไงความรู้สึกแกแบบงุดหงิดแบบมันอยู่บ่ได้ครับ แกก็เลยตื่นขึ้นมาโอ้ยว่าฝันผีบ้าผีบออย่างน้อว่าผีไปอยู่บ้านบ้านสองหลังครับเป็นบ้านที่ว่าพ่อบุญจันทร์แกรู้จักครับบ้านหลังแรกครับที่ว่าพ่อบุญจันทร์แกพาผีไปนะคือบ้านเลขที่ สองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดครับคือบ้านเลขที่หลังแรก บ้านเลขที่หลังที่สองครับที่ว่าผีมาขอผีให้ผีพาไปอยู่อีกหลังหนึ่งครับคือบ้านเลขที่เก้าสี่ห้า ผีมาขออยู่บ้านสองหลังครับคือ ผีหลังหนึ่งอยู่สองสี่เจ็ดผีหลังหนึ่งอยู่เก้าสี่ห้า นี่คือเลขที่บ้านที่ว่าพ่อบุญจันทร์แกไปถาม ถ้าถามได้บ่ก็ไม่ต้องถามก็ได้เนาะเพราะว่าแกยางไปปั๊บมันจะเขียนว่าซื้อนายนั่นนายนี่เลขที่บ้านเลขที่นี้สินะ มันก็อยู่ใกล้เคียงกันครับ มีสองสี่เจ็ดกับเก้าสี่ห้า เออนี่คือตัวเลขที่ว่าบ้านเลขที่ที่ว่าผีไปขอ ไปขอนอนนำ หลังจากนั้นกับบ่ฮู้ดอกว่าเขาอยู่กันด้นหรือบ่ด้นกับหูเนาะหูแต่ว่าข่อยงุนงิดข่อยงุนงิดหลายข่อยอุตส่าห์เป็นห่วงบ่ให้ผีมาอยู่แต่ที่ไหนได้เจ้าของบ้านบอกว่าให้ผีมาอยู่นำเด้อว่าซั่น เอิ้นผีมาอยู่นำเลยว่าซั่น งงงงว่าซั่น เป็นไปได้แกบอก แกก็เลยบอกว่าโอ้ย ความฝันเนี่ยสิถือเลขอีกบ่น้อ หรือว่าผีมาบอกเลขบ้านเลขที่นี่หรือเปล่าเฮาอุตส่าห์คะยั้นคะยอบ่ให้เขาอยู่สุดท้ายเขาก็เข้า เข้าจนได้ เข้าอยู่จนได้ สองสี่เจ็ดกับเก้าสี่ห้า เนาะครับเนาะลองเบิ่งครับ ผีน่ะเข้าอยู่จนได้ เข้าอยู่ได้แสดงว่าเข้าเลขนี้เข้าแล้วครับคือสองสี่เจ็ดกับเก้าสี่ห้า นี่แสดงว่าเข้ามาแน่นอนครับคือเลขนี้ มีมีเลขอีกสองตัวครับที่ว่าพ่อบุญจันทร์แกบอกว่า แกซื้อเล่นเล่นหัวครับแกบอกว่าแกซื้อเล่นหัวก็คือเลข เก้าสองกับเจ็ดศูนย์ อันนี้ซื้อเล่นไงครับบอกว่าแกซื้อเล่นหัวคือเก้าสองกับเจ็ดศูนย์ เลขนี้ละพ่อ แกว่าบ่ฮู้ละฮู้ละแกซื้อเล่นหัวซื้อเก้าสองกับเจ็ดศูนย์มาสั่นเป็นเลขล่าง แต่เลขที่ว่าสองสี่เจ็ดกับเก้าสี่ห้ากับเราเบิ่งครับอาจจะเป็นเลขสามตัวก็ได้นะครับเนาะลองพิจารณาเบิ่งหนึ่งเมษายนหกเจ็ดอาจจะซื้อเลขตัวไหนครับขอให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะเป็นรางวัลใหญ่ๆก็ได้ บ่เคยมีไผถือรางวัลที่หนึ่งในบ่นะครับเนาะ ผมเนี่ยอยากถือครับ ถ้าถือแล้วเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะครับเนาะว่าความรู้สึกสิเป็นจังไดแต่หากว่ายังบ่ฮอดคิวผมผมก็ให้คิวครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่ป้าน้าอาทุกคนกันครับเนาะครับเนาะให้ถือก่อน <laughs> ถ้าถ้าเรียงตามคิวก็ได้ครับเนาะก็จะรอครับจะรอจะรอให้ถึงวันนั้นครับวันที่รางวัลที่หนึ่งมาถึง จักสิมาถึงยามใด แต่ถ้าแบ่งได้นะครับเนาะรางวัลที่หนึ่งมีสัก ร้อยใบอย่างสิ ร้อยชุดอย่างนี้เนาะครับคือจะดี รางวัลที่หนึ่งหมุนครั้งที่ร้อยสินะครับเนาะ อาจจะรางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ หนึ่งล้านก็ได้ ผมบอกจริงๆเลยไม่ต้องเอาหกล้านก็ได้เอาแบบว่ารางวัลที่หนึ่งสักหนึ่งล้านแต่ว่าหมุนสักหนึ่งร้อยครั้ง เราจะได้กระจายเฉลี่ยกันครับทุกคนจะได้พอมีเงินแบบเฉลี่ยอันนี้บางคนครับได้ร้อยล้านคนเดียวได้เจ็ดสิบแปดสิบล้านเก้าสิบล้านคนเดียวครับบางครั้งมันก็ เนาะ ก็เข้าใจอยู่ครับว่าบางคนทำบุญมาเยอะ แต่ถ้าเป็นผมนะ ผมก็สิบอกว่า ถ้าว่าหากว่าผม เปลี่ยนได้ได้ผมก็จะเปลี่ยนระบบ ลอตเตอรี่ใหม่เลย ผมจะเอาลอตเตอรี่เลขท้ายนะ เลขท้ายลอตเตอรี่หมุนสักสิบครั้งครับ เนาะ สิบครั้งเลยครับ ครั้งเดียว หมุนแค่ครั้งเดียวคนก็สื่อตาลีตาล้านแหละครับแต่ถ้าหมุนสักสิบครั้งผมว่ามีโอกาสถือเยอะแยะมากเลย หมุนสิบครั้งเนาะเลขท้ายสองตัวหมุนสิบครั้งสิ รางวัลที่หนึ่งหมุนร้อยครั้งแต่รางวัลละหนึ่งล้านบาท เฉลี่ยผมผมจะให้ทุกคนครับเสมอภาค ให้ทุกคนแบบ ได้แบบนี้เลยล่ะ แบบว่าคุณห้อมบ่ต้องแบบเออคนนี้กระถูคนนั้นกระถูคนนี้กระถูครับกระจายกระจายไปครับกระจายกระจายไปเลยครับ เนาะเออถ้าหากว่าผมได้เป็นแบบ เกี่ยวกับ สลากกินแบ่งเลย <laughs> ได้แค่ได้แค่คืดครับได้แค่คืดแต่ทำอะไรไม่ได้หรอกครับคืดไปมวนๆครับพอได้หัวโอเคครับก็ขอให้ทุกคนครับโชคดีครับถือแค่สองตัวท้ายก็ขอให้ถือครับเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ครับวันนี้ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกขอให้ทุกคนครับโชคดีกันหมาน